ผมเพชรรุ้งไฟ ส.แสงนารายณ์ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาประมาณหนึ่งเดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เป็นปีมาไหนครับ
อยู่ที่จังหวัด
อุบลครับ
มีใครเป็นคู่บ่าวซ้อมแล้วมั้ง
เพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
สิบสามเอ้ยสิบสามครับ
สู สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
สี่แปดครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับยอดปังตอเคยต่อยเขาไหม
ครับ เคยครับ
กี่ครั้งแล้ว
หนึ่งครั้งครับ
วันนั้นเป็นไง
แพ้ครับ
เคยแพ้เขามานานยัง
ครับ นานแล้วครับ
อืมอันนั้นต่อยกันที่
ที่นี่นะครับ
ที่นี่เลย
ครับ
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
สี่สามครับ
วันนี้มาแก้มือเขาคิดวันนี้ก็คือได้ไหม
เอาขึ้นได้
มั่นใจเลยนะวันนี้ต่อยเวทเท่าไหร่
สี่สี่ครึ่งครับ
สี่สี่ครึ่งและล่าสุดต่อยใครไป
เจอซี่ครับ
ที่
ที่นี่ครับ
วันนั้นเป็นไง
ชนะครับ
ชนะคะแนนอันนั้นเวทเท่าไหร่
สี่สาม
สี่สามแต่นี้ต่อยสี่สี่ครึ่งเนาะถ้าเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มา ขาดครับ
มาขาดมาสบายเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมมาล้างตาเอาชัยชนะคืนนะ
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
สี่โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
สิบห้าครั้งครับ
คนจังหวัด
อุบลครับ
เด็กอุบลอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ
วันนี้เต็มที่นะอ่ะขอให้โชคดีมาครับ